สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม จี Car Care Clinic นะครับ
เอ็มจี Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ผมมากับอาจารย์เอกธนัทนะครับ
อาจารย์นพดล
นพดลครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีในส่วนของวิธีการใช้งานในส่วนของเกียร์ CVT นะ เพราะรุ่นนี้นะครับมันเป็น เอ็ม จี New ZS ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเราได้ติดตั้งในส่วนของเกียร์ CVT ลงไปด้วยนะครับ ก็เกียร์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เกียร์เก่าก็จะเป็นเกียร์ออโต้ torque converter ธรรมดาเนาะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เราเป็นไงครับ
ตัวไม่ได้ใช้เราจะเป็นเกียร์ CVT นั่นเองนะครับ
เกียร์ CVT นะครับ
เกียร์ CVT เนี่ยจะเป็นอย่างไร จะมีวิธีการดูแลรักษา การใช้งานที่ถูกต้องและข้อควรระวังยังไงเนี่ยนะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อืม ใช่ครับ ในส่วนของเกียร์ CVT นะครับ จะมีความสามารถเขาคือขับนุ่มสบายนะครับไร้รอยต่อนะฮะ เวลาขับขี่ก็จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลนะครับ
ครับ นุ่มนวล
ไม่เหมือนกับเกียร์ออโต้ธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าก็ต้องมีในส่วนของอ่าการดูแลและการขับขี่ที่ถูกวิธีด้วยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์
ใช่ ครับ และข้อควรระวังด้วยนะฮะเพื่อยืดอายุการใช้งานของชุดเกียร์
อ่าข้อควรระวังด้วย ใช่ครับ
ให้นานที่สุดนะครับ
นะเดี๋ยวให้อาจารย์เอกนัทถือกล้องให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยและขับไปด้วยแล้วกันนะครับอาจารย์
ครับ
ครับโอเคครับผมเริ่มตั้งแต่การสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับสำหรับรถที่เป็นเกียร์ CVT นะฮะต้องตรวจดูก่อนนะครับว่าเกียร์อยู่ในตำแหน่ง P หรือตำแหน่ง N เท่านั้นนะครับเพราะเกียร์อื่นจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กด Push Start นะฮะแล้วเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เบรกนะฮะก็เหยียบไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับเลือกตำแหน่งคันเกียร์นะครับไปตำแหน่งเกียร์ที่ต้องการนะครับคือเกียร์ D นะหรือเกียร์ S เนาะแล้วก็ทำการปลดเบรกมือนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการใส่เกียร์จากนั้นเราก็สามารถปล่อยคันเร่งนะครับรถก็จะไหลไปข้างหน้านะครับการออกตัวรถที่เป็นเกียร์ CVT นะครับเราไม่แนะนำให้กระชากเกียร์นะครับให้ขับแบบเติมคันเร่งเข้าไปทีละ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้คันเร่งไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเมื่อรถลอยตัวแล้วถ้าเราจะ kick down ก็เราสามารถกดคันเร่งให้หนักลงไปนะครับรถก็จะสามารถเปลี่ยนเกียร์และพุ่งคันเร่งไปได้นะครับในจังหวะพุ่งแซงนะครับแต่ตอนออกตัวไม่แนะนำให้ออกตัวกระชากมากนะครับนะฮะในส่วนของตัวต่อไปก็คือขณะที่เราขับขี่ที่รถมีความเร็วนะครับ สิ่งที่ไม่สมควรทำเลยก็คือการดันคันเกียร์กลับไปที่เกียร์ N เพื่อปล่อยให้รถไหลนะครับตรงนี้อาจจะสร้างความเสียหายให้กับชุดเรือนเกียร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของการลากจูงนะครับเราจะไม่ลากรถที่มีเกียร์ CVT เนาะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเราจะไม่ลากให้ล้อหน้าติดพื้นนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็จะต้องยกล้อหน้าให้ลอยขึ้นถึงจะทำการลากจูงได้แต่ เอ็ม จี ของเรามีบริการ Roadside Assistance ของเราอยู่แล้วนะครับเราแนะนำให้เรียก หนึ่งสองหกเจ็ด นะฮะแล้วก็เรียกรถ roadside ดีกว่านะครับก็สะดวกกว่าด้วยแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อเกียร์พังด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการใช้เกียร์ CVT ที่ถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็ ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็จะสามารถทำให้เราอยู่และก็สามารถใช้เกียร์ CVT ได้อายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะที่กำหนดด้วยนะครับเพื่อเพิ่มอายุในการใช้งานของเกียร์
ครับ
CVT นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้
ครับ
ทำคลิปให้ชมกันในทุกๆอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ